เพื่อไทยเตรียมจัดหนักประยุทธ์ไม่ไว้วางใจด้านเศรษฐกิจ ชี้ภาพจำ หก ปัญหาที่กระทบประชาชน คุณพิชัยนริพพันธ์รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้านเศรษฐกิจได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รวมทั้งได้ชี้ภาพจำนะคะ เป็น หก ปัญหาที่กระทบประชาชนค่ะ นายพิชัยนริพพันธ์รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้านเศรษฐกิจ กล่าวว่าตามที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเตรียมยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และอีก ห้า รัฐมนตรีที่บริหารงานผิดพลาดสร้างปัญหาทำให้คนเจ็บคนตายเป็นจำนวนมาก และสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทางด้านเศรษฐกิจอย่างหนักต่อประธานสภาในวันนี้ คณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยได้เตรียมสสที่มีความรู้ความชำนาญด้านเศรษฐกิจ พร้อมอภิปรายจัดหนักพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ซึ่งเชื่อว่าในปัจจุบันประชาชนทุกคนเห็นได้ชัดเจนถึงความล้มเหลวในการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจ โดยจะมีภาพจำใน หก ปัญหาดังนี้ หนึ่ง ภาวะกบต้ม ตามทฤษฎีกบต้มที่เป็นทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์ที่มีอยู่จริงที่มีมากว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว แต่พลเอกประยุทธ์ไม่มีความรู้เลยส่งคนมาฟ้องผม แต่ผมโชคดีที่มีนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย คุณนรินทร์พงษ์จินาภักดิ์ มาช่วยเหลือในคดีทำให้สำนักอัยการสั่งไม่ฟ้อง เพราะเป็นหลักคิดทางเศรษฐกิจสากล โดยกล่าวถึงภาวะเศรษฐกิจที่จะค่อยๆทรุดตัวลงเรื่อยๆ เหมือนค่อยๆเร่งไฟหม้อต้มกบ กบจะค่อยๆปรับตัวจนถูกต้มเดือดตาย ซึ่งภาวะกบต้มของไทยนี้เห็นได้ชัดเจนขึ้นทุกวัน ที่เศรษฐกิจไทยขยายตัวต่ำเตี้ยมาตลอด พอมาเจอวิกฤตโควิด จึงเหมือนเป็นการเร่งไฟหม้อกบต้ม คนเจ็บคนตายเป็นจำนวนมาก ธุรกิจเจ๊งกันมากมาย แถมยังไม่มีทิศทางจะฟื้นเศรษฐกิจได้เลยไทยอยู่อันดับบ๊วยในการจัดอันดับประเทศที่ฟื้นตัวช้าที่สุดในสื่อหลักญี่ปุ่น และบทความในสื่อนี้ยังระบุชัดเจนว่าการที่ไทยไม่ฟื้นหรือฟื้นช้า หมายถึงความล้มเหลวในการบริหารประเทศตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา ซึ่งแสดงถึงภาวะกบต้มอย่างชัดเจน สอง บริหารโดยการโดนด่า เรื่องนี้หากจำกันได้ ผมเป็นคนแรกในการชี้ประเด็นนี้ โดยพลเอกประยุทธ์ไม่เคยคิดหรือวางแผนล่วงหน้า ถูกด่าถึงจะคิดแก้ไข ตั้งแต่การล็อกดาวน์ในครั้งแรก และไม่คิดจะเยียวยาจนต้องโดนด่าถึงคิดเยียวยา พอเยียวยาก็เยียวยาไม่ทั่วถึง จนต้องโดนด่าถึงจะทำ จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันที่การบริหารจัดการวัคซีนยังมั่วมาก ยังต้องด่าถึงจะแก้ไข แต่ก็ยังเป็นปัญหาอยู่เลย นอกจากนี้ประชาชนยังเชื่อว่าการบริหารจัดการวัคซีนที่มั่วมากและผิดพลาดขนาดนี้ น่าจะมาจากเพราะมีผลประโยชน์และมีการทุจริตคอร์รัปชันเกี่ยวข้องด้วย สาม บริหารแบบรอวันเจ๊ง การที่พลเอกประยุทธ์ขาดความรู้ความสามารถปล่อยประเทศและประชาชนตามยถากรรม ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องล็อกดาวน์นานเท่าไหร่ถึงจะปลดล็อกดาวน์ได้ ประกาศจะเปิดประเทศใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน โดยจะครบวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ซึ่งคงเป็นไปไม่ได้แน่ แค่จะปลดล็อกดาวน์ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมก็ยังทำไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าวัคซีนที่มีคุณภาพจะมาเมื่อไหร่ ถ้าไม่มีวัคซีนจะปลดล็อกได้อย่างไร คนติดไวรัสและคนตายจะลดลงไหม เศรษฐกิจจะพินาศขนาดไหน โดยคาดกันว่าการล็อกดาวน์จะทำความเสียหายถึงเดือนละ สามถึงสี่ แสนล้านบาทเป็นอย่างต่ำ เศรษฐกิจไทยน่าจะติดลบอีกในปีนี้หลังจากที่ปีที่แล้วติดลบหนักถึง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วพลเอกประยุทธ์จะฟื้นเศรษฐกิจได้อย่างไร ที่ผ่านมายังไม่เคยพิสูจน์เลยว่าทำได้ เปลี่ยนทีมเศรษฐกิจกี่ครั้งก็ยังล้มเหลว พลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าทีมเองยิ่งล้มเหลวหนักมากขึ้น ทุกวันนี้บริหารงานเหมือนรอวันเจ๊ง คิดได้แค่กู้เงินมาแจกไปเรื่อยๆ เพื่อเอาบุญเอาคุณกับประชาชนโดยประเทศไม่ได้พัฒนา หนี้สาธารณะพุ่งกระฉูด เป็นการยืมเงินของลูกหลานในอนาคตมาแจก อีกหน่อยลูกหลานก็ต้องตามใช้หนี้กัน สี่ ไม่สามารถลำดับความสำคัญได้ หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นผู้นำพิการทางความคิดเรื่องที่สำคัญควรเร่งทำก่อน กลับไม่ยอมทำ เรื่องการบริหารจัดการวัคซีนน่าจะเห็นชัดสุด กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท แต่กลับไม่ยอมนำเงินไปซื้อวัคซีนที่มีคุณภาพ ทำให้เกิดการระบาดรอบใหม่ คนเจ็บคนตายพุ่งขึ้นจำนวนมาก กู้เงินอีก ห้าแสนล้านบาท ก็ยังไม่เห็นวัคซีนที่มีคุณภาพเข้ามาเลย วัคซีนไฟเซอร์ที่ได้รับการบริจาคจากสหรัฐอเมริกา บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้ากลับไม่ได้รับการฉีดให้ครบ ทหารกลับได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ก่อน ขนาดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเองยังงงและยอมรับเอง และในขณะที่คนเจ็บคนตายจำนวนมาก เศรษฐกิจเจ๊งหนัก พลเอกประยุทธ์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกลับปล่อยให้กองทัพเรือเสนอเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำเข้ามาขออนุมัติ แม้สุดท้ายจะถอนออกไปแต่ความจริงคือแค่คิดเสนอเข้ามาแต่แรกก็ผิดแล้ว แสดงถึงการจัดลำดับความสำคัญของเรื่องต่างๆไม่ได้เลย ซึ่งยังมีอีกหลายเรื่องที่พูดได้อีกมาก ห้า ปิดปากคนเห็นต่าง เรื่องนี้ยังคงเป็นปัญหาอย่างมากตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน หากจำกันได้สมัยที่เป็นเผด็จการได้เรียกผู้เห็นต่างจำนวนมากไปปรับทัศนคติ ซึ่งรวมถึงผมด้วยที่โดนเรียกไปถึง สิบสอง ครั้ง จากการเตือนเรื่องเศรษฐกิจ ซึ่งต่อมาเศรษฐกิจก็ทรุดหนักและแย่จริง และหลังจากที่มีการเลือกตั้งแล้วก็ยังคงปิดปากผู้เห็นต่างตลอด มีการฟ้องดำเนินคดีเพื่อปิดปากดารานักร้องนักแสดงที่ทนการบริหารที่ล้มเหลวไม่ได้ต้องออกมา call out แม้กระทั่งพยายามจะปิดปากสื่อมวลชน แต่โชคดีที่ศาลตัดสินว่าเป็นคำสั่งที่มิชอบด้วยกฎหมาย แม้กระทั่งการชุมนุมเพื่อประท้วงความล้มเหลวที่พลเอกประยุทธ์ล้มเหลวจริง ยังถูกเจ้าหน้าที่ยิงด้วยกระสุนยางและแก๊สน้ำตา ถึงขนาดมีการลอบยิงจากที่สูง ซึ่งไม่ใช่ตามหลักการสากลตามที่อ้างไว้ และล่าสุดผู้ประท้วงที่ยอมรับว่ากลับใจจากการเป็นสลิ่ม นายธนัท ธนากิจอำนวย หรือไฮโซลูกนัดยังถูกยิงถึงกับทำให้ตาบอดเลย ซึ่งไม่มีใครสมควรจะโดนกระทำการรุนแรงเช่นนี้ หก แฮชแท็ก ผนงรจตกม หรือผู้นำโง่เราจะตายกันหมด ซึ่งต้องขอชื่นชมนักศึกษาที่ขึ้นป้ายนี้ในฟุตบอลประเพณีต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการแสดงวิสัยทัศน์ของเด็กรุ่นใหม่ได้อย่างแม่นยำที่สุด ปัจจุบันความไม่ฉลาดของผู้นำทำให้คนเจ็บและคนตายเป็นจำนวนมาก ไม่ตายด้วยไวรัสโควิดก็ตายด้วยพิษเศรษฐกิจ แฮชแท็ก ผนงรจตกม จึงเป็นความจริงขึ้นทุกวัน และเป็นจริงขึ้นเรื่อยๆ เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่การเจ็บการตายจะลดลงหรือหยุดได้เลย ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ ทั้ง หก ข้อนี้เป็นภาพจำปัญหาของผู้นำที่ประชาชนจำได้แม่น และยังคงเป็นอยู่โดยที่พลเอกประยุทธ์ยังไม่แก้ไขหรือแก้ไขไม่ได้ เพราะเป็นข้อจำกัดทางความรู้ ความสามารถและปัญญาทางความคิดไปแล้ว ดังนั้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ คาดหวังว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง รัฐบาลที่เข้ามาบริหารใหม่จะต้องทำตรงข้ามกับทั้ง หก ข้อนี้ทั้งหมด คือต้องแก้ไขภาวะกบต้มนี้ให้ได้ เพื่อให้ประชาชนรอดพ้นจากวิกฤตไวรัสโควิดและวิกฤตเศรษฐกิจ ต้องคิดล่วงหน้าไม่ต้องให้โดนด่าก่อนแล้วค่อยคิดทำ ต้องไม่บริหารแบบรอวันเจ๊ง เร่งแก้ไขไม่ปล่อยประเทศและประชาชนตามยถากรรม โดยต้องมีกำหนดระยะเวลาที่แน่นอน ต้องจัดลำดับความสำคัญของเรื่องจำเป็น ว่าจะต้องทำก่อนหลังได้ เพื่อจะแก้ไขปัญหาและพัฒนาประเทศ และสุดท้ายต้องมีผู้นำที่ฉลาดมานำประเทศ เพราะจะสอนคนที่ไม่ฉลาดให้ฉลาดคงเป็นไปไม่ได้ แต่ต้องเลือกเอาคนฉลาดมาบริหารประเทศ ประเทศไทยจึงจะรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ไปได้ และนี่ก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์การบริหารประเทศจากพรรคเพื่อไทยถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ